ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม King Legacy วันนี้พลังของผลโอเปโคตรโหดไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เฮ้ยอยากจะได้ผลปีศาจราคาถูกๆจังงั้นนี่เลย Tree Bux บริการกดผลและ game pass rate สิบเอ็ด เท่านั้นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือว่า map King Legacy หรือว่าบริการกดเพชรใน map All Star อีกด้วยและก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเด้อ Tree Bux ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางไปสุ่มผลกันเลยดีกว่าแต่ระหว่างที่ผมกำลังจะทำการเดินทางไปสุ่มผลอยู่ดีๆผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีๆชายแปลกหน้าคนเนี้ยเขาก็ได้ทำการขี่เรือตามหลังผมมาซะงั้นผมก็เดาได้เลยนะทุกคนว่าชายแปลกหน้าคนเนี้ยยังไงเขาก็ต้องมาฆ่าผมแน่นอนและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดเฮ้ยเดี๋ยวนะหน้าตาของผมเนี่ยมันล่อตีนอะไรขนาดนั้นผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลสายฟ้าผมทำการเข้าไปต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้มาเลยชายแปลกหน้าคนนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเมื่อชายแปลกหน้าคนเนี้ยเขาจะมีผลน้ำแข็งตื่นด้วยโอ้โหเดี๋ยวนะไม่ธรรมดาจริงๆว่ะทุกคนและผมก็เริ่มการใช้เวลาต่อสู้กับชายแปลกหน้าคนนี้ไปสักพักนึงและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดผมก็เริ่มการแพ้ชายแปลกหน้าคนนี้ไปแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะหน้าตาของผมนี่มันล่อตีนอะไรขนาดนั้นเหรอทุกคนมันจะเกินไปไหมเนี่ยในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าและกันทำการเดินทางมาสุ่มผลกันดูดีกว่ามาดูกันเลยว่าอาดัมเนี่ยมันจะได้ผลดีๆหรือเปล่าและผมก็เริ่มการสุ่มผลไปสักพักนึงแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนอยู่ดีๆมันก็ดันมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่ดันทำการโยนผลปีศาจมาให้ผมและผมก็ได้ทำการกดผิดนะทุกคนหลงกดไปกินผลปีศาจเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรกันครับเนี่ยวันนี้มันเป็นวันอะไรกันวะทุกคนผมโคตรซวยเลยก็ว่าได้แล้วประเด็นนะมันคือผลยีราฟนะทุกคนผลที่โคตรกากเลยก็ว่าได้เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าผมได้ผลอะไรบ้างแต่สิ่งที่ผมได้ผมได้ผลพิษและก็ผลโอเปโอเปนะทุกคนว้าวผมก็ได้คิดอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนว่าผมจะกินผลอะไรดีและผมก็ได้ทำการคิดไปสักพักหนึ่งงั้นผมก็ไม่รอช้าแล้วกันทำการกินผลโอเปโอเปเลยแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผลโอเปหรือว่าผลลูมเนี่ยมันจะฟาร์มดีหรือเปล่าและในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการเดินทางไปเกาะต่อไปกันเลยดีกว่าเห็นเขาบอกว่าเกาะต่อไปนะทุกคนก็คือเกาะซอมบี้หรือว่าเกาะของโมเลียนั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมบรรยากาศมันน่ากลัวจังเนี่ยมันก็น่ากลัวเกินถึงบรรยากาศมันจะน่ากลัวแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมกลัวมาตลอดกลัวการที่เธอทิ้งผมไปนี่สิอันนี้ผมโคตรกลัวเลยก็ว่าได้และในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมารอบ quest กันเลยดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทำไมทรงผมมันเท่จังวะทุกคนแต่ดูเหมือนไอ้ซอมบี้ตัวเนี้ยจะให้ผมไปจัดการซอมบี้ห้าตัวผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปจัดการซอมบี้ห้าตัวเลยมาเลยเจ้าพวกซอมบี้แกจะโหดแค่ไหนกันเชียวและผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ผลโอเปโอเปของผมทำการกางอาณาเขตและก็ skill X skill หินนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนทำไม skill X มันแรงจังวะทุกคนโคตรแรงเลยก็ว่าได้และก็ skill C ขโมยหัวใจเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไม skill C มันเท่จังวะทุกคนโอ้โห อยากจะไปขโมยหัวใจเธอจริงๆ และก็ skill V นะทุกคน skill V ก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน และก็ skill B นะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อน skill B เหมือนจะเป็น skill warp นะทุกคน และก็ skill E แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมผลโอเปะมันโหดจังวะทุกคน มันก็โหดเกิน และผมก็ไม่รอช้าทำการลองเอาผลโอเปเนี่ยทำการฟาร์มดูแต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมใช้แค่ skill X แค่ skill เดียว เจ้าพวกซอมบี้หน้าโง่พวกเนี้ยมันก็ตายไปเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันแรงได้ใจจริง ๆ มันก็แรงเกิน ถึงผลโอเปเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนก็ช่างเถอะ แต่ว่ามันก็คงจะไม่แรงเท่ากับที่เธอทิ้งผมไปในวันนั้นหรอกนะ พูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิม ผมโคตรชอบ skill C ของผลโอเปเลยก็ว่าได้นะทุกคน ถ้าขโมยหัวใจ ถ้ามันมีผลโอเปในชีวิตจริงเนี่ย ผมก็อยากจะลองทำการเอาผลโอเปเนี่ยไปขโมยหัวใจเธอดูบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ถึงผมจะขโมยหัวใจของเธอ เธอก็ไม่น่าจะมีหัวใจหรอกนะ เพราะว่าคนแบบเธอนะมันไม่มีหัวใจ ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือในการฟาร์มด่วนเลย ผมก็ได้ทำการฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก จนตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลโอเปเนี่ยมันก็ฟาร์มดีใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน ในวันนี้ผมจะต้องเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ให้ได้ และผมก็จะสามารถไปเกาะต่อไปได้นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวก่อน อีกไม่กี่คลิปแล้วนะทุกคน ผมก็จะได้ไปโลกสองและไว้เจอกันเลยโลกสอง และหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกัน ทำการอัพค่าพลังหน่อย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้พลังของผลปีศาจผมมันก็ตันเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าเลยแล้วกันทำการอัพเลือดรัวๆ มาเลยเจ้าพวกซอมบี้แกไม่มีทางชนะผลโอเปผมได้หรอกนะ เพราะว่าพลังของผลโอเปของผมเนี่ยมันแรงใช้ได้จริงๆ และหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่ สามสิบสี่ เวลเท่านั้น ผมก็จะสามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคน ตัดมาตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง จนตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่ เก้า เวลเท่านั้น ผมก็จะสามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้ว และในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อย ผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปลุยต่อกันเลยดีกว่า และผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมารับ quest กับเจ้ามนุษย์ซอมบี้หน้าหล่อ สวัสดีเจ้ามนุษย์ซอมบี้หน้าหล่อ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเจ้ามนุษย์ซอมบี้หน้าหล่อคนเนี้ยจะให้ผมไปต่อสู้กับคนที่สามารถควบคุมเงาได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไว้เจอกันเลย ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการกางอาณาเขต แล้วก็เปิดไปเลย skill X แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เหมือน skill X ของผลโอเปะเนี่ย มันจะไม่สามารถใช้อยู่ที่นี่ได้ดูดีทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ โคตรแย่เลย ในเมื่อ skill X มันใช้ไม่ได้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเปลี่ยนไปใช้ skill V และก็ skill C ขอขโมยหัวใจหน่อยนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ทำไมไอ้บอสเงาเนี่ยมันโหดจังวะทุกคน เฮ้ย มันก็โหดเกิน และในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสเงากันเลยดีกว่า มาเลยบอสเงา ผมก็ทำการสู้กับบอสเงาไปสักพักหนึ่ง ผมก็ทำการสู้และก็สู้อีก สู้และก็สู้อีก สู้และก็สู้อีก จนตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพัน พันหกร้อยยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน พลังของบอสเงาเนี่ยมันก็โหดใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน โหดจริงๆ ระหว่างที่ผมกำลังทำการต่อสู้กับบอสเงาไปสักพักนึง และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด แต่เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ทำไมพลังของบอสเงาเนี่ยมันโหดจริงๆวะทุกคน และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาแก้แค้นบอสเงามาเลยบอสเงา และผมก็สามารถชนะบอสเงาได้แบบชิวๆ และหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึง และตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการอัพค่าพลังเลยแล้วกัน อัพเลือดรัวๆไปเลย ในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการเร่งมาในการฟาร์มกับบอสเงาด่วนเลย ผมก็ได้ทำการฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก ฟาร์มและก็ฟาร์มอีก จนตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที และก็ในตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อย เหลืออีกแค่ ห้าสิบเอ็ด เวลเท่านั้น ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้แล้วนะทุกคน มาเลยบอสเงา ตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการอัพค่าพลังหน่อยแล้วกัน อัพเลือดรัวๆไปเลย และก็ขอทำการอัพดาบด้วยเลยแล้วกัน เพราะเห็นเขาบอกว่าในเกมนี้นะทุกคน มันสามารถเล่นสายผลและก็สายดาบไปพร้อมกันได้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะโคตรดีเลย และในตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเร่งมือต่อสู้กับบอสเงากันเลยดีกว่า มาเลยบอสเงา ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสเงา ชนะบอสเงาบ้าง ตายบอสเงาบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมผลเงามันโหดจังวะ แต่ว่าตอนนั้นผมกิน ทำไมผลเงามันโคตรกากเลยก็ว่าได้ และผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสเงาไปนานพอสมควร และในตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกแค่เวลเดียวเท่านั้นผมก็จะสามารถไปจากเกาะนี้ได้สักที และในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อย ผมก็สามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะทุกคน ลาก่อนนะเกาะนี้ งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ